Merry Christmas เทศกาลคริสต์มาสไม่ได้จบลงแค่วันที่ 25 ธันวานะคะ แต่ในประเทศอังกฤษวันที่ 26 ธันวาคมของทุกๆ ปี จะตรงกับวัน Boxing Day ค่ะ หรือวันแกะกล่องของขวัญ โดยธรรมเนียมของประเทศอังกฤษแล้ว วันที่ 26 ธันวาคม ผู้คนจะออกมาแกะกล่องของขวัญ แล้วเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้คนได้เดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ แต่ตั้งแต่ปี 1871 เป็นต้นมา ทางการของอังกฤษได้ประกาศให้ Boxing Day เป็นวันหยุดอย่างเป็นทางการค่ะ ทำให้ร้านค้าแต่ละร้านออกมา ลดกระหน่ำเซลล์กันสุดๆเลยค่ะ มีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย คนเข้าคิวไปช้อปปิ้งกันยาว ถือว่าเป็นการลดราคาที่สูงที่สุดของในรอบปีเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ Boxing Day ก็คือกีฬาค่ะ โดยเฉพาะกีฬารักบี้และฟุตบอลค่ะ ผู้คนจะออกมาแข่งขันฟุตบอลรักบี้ โดยผู้คนจะไปดูเกาะขอบสนามกันเต็มตั้งแต่เที่ยงยันหัวค่ำเลยค่ะ ถือว่าเป็นวันที่สนุกสนานอีกวันหนึ่งส่งท้ายเทศกาลคริสต์มาสเลยค่ะ